เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมมาลุ้นกัน บ่าวมอดจัดขึ้นมาแล้วสามแต้มครับผมตอนนี้กำลังดึงอยู่สองหลังดึงติดกันเลย สองหลังดึงติดต่อกันเลยนี่ตอดตอดขึ้นกันเลยครับสองหลังตอดพร้อมกันครับ หลังใดหลังใดสิดึงแห้งก่อน หลังใดหลังใดรุ่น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  หลังใดจะได้เอาขึ้นมาก่อน <laughs> มามอดกระตากแดดอยู่ มอนบ่ โอ้ ว่าแต่ปลากินเบ็ดเนาะ ว่าแต่ปลากินเบ็ด มันบันไดกับวดเอาแล้วว่าแต่ปลากินเบ็ดดี เอากำลังตอดอยู่ครับสองหลังติดต่อกันหลังใดได้เอาขึ้นมาก่อนเอา มุบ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 อยู่บ่เนี่ย ลุ้นกันละอู้ เอาแล้วเริ่มแห้งแล้วเริ่มแห้งแล้วเริ่มเริ่มดึงแห้งแล้ว หลังริมหลังริม หลังริม มามัด
อืม มีกดก่อน
กดดึงลงไปครับ อยู่แท้ แต้มที่สี่แต้มที่สี่ เตรียมแล่นเตรียมแล่น โอ้โห เอาไว้เอาไว้เอาไว้ มามัดโอ้ ยไงดึงแห้งแล้วอยู่แล้วเนี่ยอยู่แล้วเนี่ย เอาแล้วครับลุ้นครับเรียบร้อยครับผมมาลุ้นกันครับผมแต้มที่สี่อู้ ดึงแห้งเติบอยู่เลย เมืองใส่อยู่วะ หลุดโอ้ย พอมอดบอกหลุดครับเสียดาย โอ้ดึงแห้งนึง โอ้ โอ้เสียดายเลย ไงเติบอยู่ได้เนี่ยเนาะ โอ้ หลุดครับท่านผู้ชมครับ โอ้เสียดายเสียดาย มึงยังว่ากันไหมครับผม งานเขาบ้ามอดแล้วครับผม ดึกไปวงยานี่ไปคลองหินครับโอ้ตายละ งานเขาแล้วขาดแท้จังสิ กันดึงสิขาดแท้ครับ เรียบร้อย เรียบร้อยเลย กันได้ติดหินแล้วเรียบร้อย ย่อมเสียไปย่อมสลาไปครับ
เขาเพิงแล้ว
งานเขาบ่าวมอดแล้วครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันไหมครับ ว่าปลาดึงเนี่ยงานนี่มันของเพชรโอ้ดึงแห้งเติบเยอะครับ สองลังดึงพร้อมกันเลย มาลุ้นกัน
ไอ้โกงเนาะ
โอ้ปลายโกงเลยเรื่องยานเนี่ย โอ้โหไปไหมไปไหมมามัด ติดแล้วติดแล้วนี่มึงส่งเนี่ยปาดปาดพุ่นปลาอยู่หุ่นไม่หน่อยไหม
แค่เขาอีเรียน
ของแท้เรื่องยานนี่นะ ดึงสองหลังหมดเนี่ยน่ะ โอ้ปลาเขามาหลายอยู่ครับ อยู่ตรงกลางนี่เห็นหอดท้องปลาครับเพราะว่าน้ำมันหน่อย เอาเออ อยู่อยู่ครับผมลุ้นกันแต้มที่สี่ โอ้มาแล้วครับผมมาแล้วโอ้ ได้อยู่ครับได้อยู่ครับแต้มที่สี่ครับผม โอ้ขึ้นมาแล้วโอ้ตัวงามเติบอยู่ครับผมบ่าวมอดจัดไปอีกแล้วครับผมแต้มที่สี่ครับโอ้โหสุดยอดครับผม <laughs> บ่าวมอดครับ เอาละขาดหนึ่งได้มาหนึ่งก็คุ้มค่าอยู่เนาะ <laughs> ไปแล้วครับผม ได้แล้วโอ้ บ่าวมอดบ่าวมอดเอาเอาเอาทันแล้ววันนี้โอ้ย เอาท่านบนน้อมาเดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวมอดเอาใส่ก่อนใส่ก่อน เอาใส่ก่อนใจเย็น บ่าวมอดครับ เรียนแต่ละถึงรุ่นแล้ว เอาว่าท่านแล้วคนเดียว โอ้
ปล่อยมันปล่อยมัน
เอาแล้วครับผมมานี่ครับ เอาว่าท่านแล้วครับบ่าวมอดครับดึงแห้งอีกแล้วน่ะดึงแห้งอยู่นั่นน่ะ อู้ปลาไหลข้างลีพุ่นน่ะ อยู่อยู่ตรงกลางพุ่นน่ะเห็นฮอตท้องปลาป้าดน้ำนิดหน่อยครับผม แสงแดดส่องลงไปนี่เหลี่ยมมาบมาบอยู่ครับท้องมัน ท้องปลาครับผมปลาไหลอยู่ ว่ามาจองไม้ได้ดีอยู่ บ่าวมอด <laughs> โอ้แต่ว่ามันหลุดหลังนี่ว่าดึงจนว่าเบ็ด ปลายเบ็ดกองครับ บ่แม่นติดหรอบ่บ่าวมอด คิดว่าสิติดแล้วดึงแห้งปานนั้นนะคือสิบ่หลุดดอกคงส่ง